สวัสดีค่ะ เจอกันร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ วันนี้เนาะแม่ค้าจะมารีวิวคริสตัลจีนนะคะ ลูกค้าที่หน้ากล้องตอนนี้เลยเนาะแบบนี้นะคะ เส้นละห้าสิบบาทนะคะ สีฟ้าขุ่นนะคะ สีทองเข้มแบบนี้นะคะ ตัวนี้เส้นละห้าสิบบาทขนาดสี่มิลสีเหลืองสดนะคะ ในกล้องอาจจะออกเหมือนเหลืองทองเนาะแต่ถ้าจริงๆแล้วเป็นสีเหลืองเป็นรวมสีสี่มิลทรงซาลาเปานะคะ เส้นละห้าสิบบาท ขาวใสเป็นสีที่ขายดีมากค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นสีทองใสๆ เมื่อกี้จะเป็นขุ่นด้านนะคะ ออกเหมือนจะส้มเนาะ สีนี้เป็นสีฟ้าทะเล สีชมพูใส เป็นทรงซาลาเปานะคะ ลูกค้าขนาดประมาณสี่มิล ตัวนี้เป็นควันบุหรี่นะคะ แม่ค้าเรียกกันเป็นสีแชมเปญ คริสตัลซาลาเปาสีดำสี่มิลนะคะห้าสิบบาท แดงสด เป็นน้ำตาลเข้มนะ แต่ว่ามันเคลือบรุ้งออกมา อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ สีเขียวอมฟ้า อันนี้เป็นเทาตะกั่วนะคะ บานเย็นแบบนี้นะ สีแดงสดนะคะ สีเข้มเนาะ สีส้มซาลาเปา เดี๋ยวขี้ม้าค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ เป็นเทา เทาควันบุหรี่นะคะ น้ำเงินเข้มมาก เล่นแสงมากสวยค่ะลูกค้า อันนี้เขียวอ่อนนะคะ ตัวนี้สีเหลือง หัวตัดท้ายตัดแบบนี้นะ เส้นละห้าสิบเหมือนกัน อันนี้เป็นฟ้าทะเลนะคะ เป็นแดงออกส้มๆ เพราะว่ามันจะแดงก็ไม่แดงจะส้มก็ไม่ส้ม สีฟ้า ฟ้าเป็นสีเขียว อันนี้ชมพูใสเนาะ ชมพูใสกับขาวจะเป็นสีขายดีเลย อันนี้เป็นสีน้ำตาล สีน้ำเงินอ่อนนะคะ เป็นแบบคะสี อันนี้ดำ นี้เป็นคริสตัลแก้วนะคะ ลูกค้าเป็นคริสตัลจีนเนาะ ขาวใสขายดีมาก วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ